วันนี้มีคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูค่ะ เป็นงานที่จัดขึ้นที่เมกะบอลชิปมอง271 แห่งประเทศกัมพูชา เขาบอกว่านี่คือการจัดงานอันยิ่งใหญ่ ดูสิ นี่คือตัวอย่างของกระโปรงสำหรับสวมชุด ซึ่งเป็นของคนเขมรโดยแท้ งานจัดทำจากผ้าไหมของเขมรเท่านั้น เป็นงานที่ทำเอง นี่ดูสิ มีผ้าไหมมาโชว์ให้ดูด้วยนะจ๊ะ ผลิตจากเส้นด้ายกลม ดูสิความสวยงามนั้น สีเนี่ยมาจากเปลือกยูคาลิปตัสเลยนะ และวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ย ฉันน่ะได้รับรางวัลมาถึง3ถ้วยรางวัลนะแหมมีการบรรยายเอาไว้เรียบร้อยเลย บอกว่าเนี่ยรู้มาจะต้องรอ10 เดือนถึง1 ปีเลยนะ กว่าจะได้ผ้าผืนหนึ่งอะว้าว แล้วกว่าจะเอามาแมชกัน ก็ต้องใช้เวลาหาลาย นี่คือทอมือหมดเลยนะจ๊ะ คิดดูละกันว่าเขาจะเก่งขนาดไหนถึงจะทำได้อะแล้วก็ไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะ ผู้ชายก็สามารถทำได้เหมือนกัน สวมใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ดูสิ ผ้าแบบเนี้ยคือผ้าไหมของเขมร โอ้โห ไม่ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากขนาดไหน นี่แหละคือชุดแล้วก็ลายผ้าที่สามารถสวมใส่คู่กันได้ทั้งชายและหญิง โดดเด่นจริงๆ เนี่ยคืองานที่ตั้งใจทำมือมาเลยนะ1 ปีทำได้แค่25 ชุดเท่านั้นเอง เนี่ยดูสิ เราอะได้เครื่องหมายด้วยนะ ว่าผ้าไหมแบบนี้ได้รับรางวัล โอ้ ดูสิ สวยงามมากๆเลย เป็นงานลายแบบเขมรโดยแท้ ไม่มีใครจะมาเหมือนเลยนะ เพราะว่าเนี่ยเป็นงานฝีมือเฉพาะของเขมรโดยแท้ มีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่า อ้าว โชว์แต่ผ้าไม่เห็นมาโชว์วิธีการทอเลย แล้วก็มีคนเขมรหลายคนเลยค่ะมาคอมเมนต์ บางคนบอกว่าผ้าเขมรสวยมาก เนื้อนุ่มเนียน บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่า โอ้โห แบบนี้นี่แหละ ราคาสวยแต่แพงเหมือนกันนะ คนเขมรถึงไม่ค่อยสามารถใส่ได้ไง แล้วก็มาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ โอ้โห เรียกว่าเป็นการประกาศสุนทรพจน์อย่างสวยงาม เขากล่าวว่าเสื้อผ้าที่ละเอียดอ่อนของหมู่เหล่าชาวเขมร เพื่อใช้เชิดชูและอนุรักษ์วัฒนธรรมของเขมรโดยแท้ เพราะว่านี่เราพูดถึงการพัฒนาของเขมรที่มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างสุดขีด และร่ำรวยอย่างมากในด้านของฝีมือและการพัฒนา ในฐานะที่เดียนอยากจะเปิดโครงการนี้ขอบอกเลยว่าเขมรมีงานศิลปะหัตถกรรมมากมาย มีทั้งเครื่องเงิน เครื่องทอง การทอผ้าไหม ทอหวาย ตลอดจนศิลปะเกี่ยวกับการรับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นพวกเราจะมีการโชว์และขายอาหารที่มีชื่อเสียงไปตามแม่น้ำ และอย่าลืมนะคะ มาดูเสื้อผ้าที่สุดแสนจะละเอียดอ่อนของพวกเราด้วย ส่วนอีกคนนึงนะคะก็ได้ออกมาพูดบอกว่าขอบคุณมากๆเลย ที่ได้มีการจัดสัปดาห์วัฒนธรรมเขมรขึ้น เพื่อเป็นการเปิดเผยให้เยาวชนรุ่นใหม่ รู้และรับทราบถึงสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นก็คือวัฒนธรรมของเขมรเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่เรื่องง่าย เสื้อผ้าของเขมรกว่าจะทำมาได้ชุดหนึ่งเนี่ยจะต้องใช้เวลาและพวกเรามีการเรียงลำดับวงตระกูลด้วยนะ เพราะฉะนั้นจะต้องศึกษาให้ดี เป็นสิ่งที่คนเขมรทุกๆคนควรจะมีการส่วนร่วมและการพัฒนา พวกเราทุกคนจะต้องให้ความเคารพ อนุรักษ์วัฒนธรรมของเขมรทั้งจับต้องไม่ได้ แล้วก็จับต้องไม่ได้ จะต้องร่วมมือร่วมใจกันอย่างแข็งขัน หลังจากนั้นค่ะ มีบรรยากาศ หลังจากพูดปาฐกถาเรียบร้อย อ้าวเขมรทุกคนยืนตรงเคารพธงชาติ ปริง บอกว่านี่คือการยืนตรงเคารพธงชาติในช่วงเปิดสัปดาห์แห่งวัฒนธรรม <laughs> พูดอะไรบนเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยยืนตรงเคารพธงชาติแหมน่ารักจริงๆเลยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะคะก็เลยรีบเอาคลิปวิดีโอเนี้ยมาให้เพื่อนๆได้ดูเลยค่ะมีคนเขมรบางคนมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเคารพธงชาติก่อนแล้วค่อยพูดดีไหมนี่อะไรพูดไปหมดเรียบร้อยแล้วค่อยเคารพธงชาติตามทีหลังทำไมถึงกลายเป็นแบบนั้นล่ะจริงขนาดคนเขมรกันเองยังงงเลยนะคะแล้วก็บอกว่ารู้ไหมว่าวัฒนธรรมของเขมรไม่มีการประจบประแจงเลยนะฉันรู้สึกดีมากๆที่ได้พูดถึงวัฒนธรรมเขมรอย่างเต็มปากฉันมีความสุขจริงๆกระทรวงวัฒนธรรมเพียงอย่างเดียวไม่สามารถทำอะไรได้นะเพราะฉะนั้นในส่วนของประวัติศาสตร์การแต่งกายของเขมรดั้งเดิมต้องอาศัยความร่วมมือของพวกเราคนเขมรทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายช่วยกระจายช่วยกันรักษาวัฒนธรรมให้ประสบความสำเร็จในฐานะที่เดียนเป็นตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรมเดียนขอบอกและให้ทุกคนเนี่ยแสดงความร่วมมือร่วมใจมีการจัดประชุมทุกๆ ครั้งเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเขมรของเราโดยเฉพาะเสื้อผ้าที่จะได้รับชมต่อไปนี้และหลังจากนั้นก็เป็นการเดินโชว์ว้าวดูชุดแรกสิเป็นชุดที่แบบว่ามีผ้าพาดบ่าเหมือนกับเป็นสบายผู้ชายเนี่ยก็ดูแล้วแบบว่าโอ้ใส่ผ้าถุงเหมือนกันเลยทั้งชายทั้งหญิงแหมนี่นะคะเขาบอกว่าเป็นการแต่งกายแบบเขมรดั้งเดิมซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าในประวัติศาสตร์เขมรจะมีการแต่งกายแบบนี้เขาบอกว่าในการเดินแบบในครั้งนี้จะมีการเรียงลำดับความเก่าแล้วก็ในยุคต่างๆเขมรเนี่ยจะมีการแต่งกายที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่ะบอกว่ามาดูชุดแต่งกายถัดไปสินี่แหละคือความสวยงามผู้ชายกับผู้หญิงก็จะสวมแบบที่เป็นกางเกงทำให้สามารถเดินได้อย่างถนัดผู้หญิงจะสวมเสื้อแขนกุดส่วนผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาวประดับด้วยเข็มขัดและกำไลว้าวดูสวยงามมากๆเลยและชุดถัดไปนี่ก็คือชุดที่คนเขมรหมายมั่นปั้นมือจะขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเพื่อเป็นชุดแต่งงานของเขมรดั้งเดิมนั่นเองนะคะว้าวดูสิมีสบายแบบว่าโอ้โห ดูแข็งโดนลมเนี่ยไม่ปลิวแน่ๆอันแน่มีจับสบายเดินด้านหลังด้วยบอกว่านี่รู้ไหมมีผ้าคลุมแบบนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมผู้หญิงจะถือพานและผู้ชายจะเดินตามหลังพร้อมกับสวมชุดแต่งกายของเขมรในพานอาจจะมีแหวนหนึ่งวงต่างหูถือด้วยหนึ่งมือหรือว่าสองมือก็ได้แม่ช่างสวยงามเหลือเกินนะคะและมาดูโชว์ชุดถัดไปค่ะบอกว่านี่คืออีกหนึ่งชุดการแต่งกายของเขมรดั้งเดิมที่ได้มีการวิวัฒนาการมาอย่างสวยงามเฮ้ยมีมงกุฎด้วย <laughs> อันนี้คือยังไงจ๊ะจะมาประกวดมิสแกรนด์แล้วก็ใส่ผ้าถุงผู้หญิงสวมผ้าถุงผู้ชายสวมเป็นกางเกงโจงกระเบนบอกว่านี่คือหนึ่งในชุดแต่งกายที่นิยมมากๆในช่วงเดือน9เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวเขมรตอนนี้ดาราแนวหน้านิยมสวมใส่ชุดและแต่งกายแบบนี้เครื่องประดับจะมีสายสะพายผ้าเฉียงพร้อมกับกำไลข้อมือและกำไลข้อเท้าเป็นความสวยงามแบบเขมรดั้งเดิมที่ไม่มีที่ไหนเหมือนอย่างแน่นอนและสุดท้ายค่ะก็เป็นการรวมตัวกันทั้งหมดโอ้โหเรียกว่าเป็นการวิวัฒนาการชุดแต่งกายเขมรจากอดีตมาจนถึงปัจจุบันค่ะเขาบอกว่านี่แหละคือประวัติศาสตร์ของคนเขมรที่จะต้องมีการจารึกเอาไว้พร้อมกันนั้นนะคะในงานดูสิได้มีการตั้งชุดเอาไว้โอ้โห ยังไม่ได้รีดเลยอย่าดูกระโปรงแต่ละอันสิคะเอามาตั้งโชว์นะ <laughs> คิดได้แล้วดูหุ่นแต่ละตัวสิจ๊ะวางอยู่บนลังไม้แม่สวยงามแสดงออกถึงวัฒนธรรมอันดั้งเดิมจริงๆนะคะไม่รู้ว่ามาตั้งแต่สมัยอะไรแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่างานนี้เขมรเขาบอกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่ามีเยาวชนและพี่น้องชาวเขมรทั้งชายและหญิงมาให้ความสนใจเข้าชมสัปดาห์แห่งวัฒน ธรรมเขมรเป็นจำนวนมากโอ้โหผ้าถุงเนี่ยยังยับทุกตัวเลยอะค่ะมีหลายๆคนนะบอกว่าสงสัยพวกเขาจะรีบไปหน่อยอะค่ะก็เลยมีรอยพับยับไปหมดเลยสั่งตรงจากไทยก็เป็นแบบนี้นี่นะคะบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะเขาชอบชุดไทยขนาดนั้นเลยเหรอขอทราบประวัติความเป็นมาของแต่ละชุดหน่อยได้ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรฉันรู้สึกว่าฉันไม่เสียเวลาฟังดีกว่าแค่เห็นฉันก็รู้ละว่าเอามาจากไหนบางคนบอกว่าโหไปซื้อมาจากเมืองไทยแล้วมาบอกว่าเป็นต้นตำรับไม่เป็นไรสงสัยเขาจะอยากเป็นหนึ่งจังหวัดของประเทศไทยกระมังและเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง <laughs> อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ